5 4 3 2
พบกับรายการ
4 3 2
สวัสดีค่ะ
4 3 2
ไอที่มึงขำอะไรนี่
3 2
รายการ React พี่แฟพูดดิ
เป็นรายการอะไรก่อน
รายการช่องใหม่ของช่อง ThaiGu
รายการนี้นะคะจะเป็นรายการใหม่ของช่อง ThaiGu นะคะ เราจะเอาหลังบ้านทั้งหมด มาทำอะไรคะ
มาด่าจะเอาคนหลังบ้านของ ThaiGu มา reaction กัน
ให้กูหนึ่งแล้วก็ช่องไอรีนอีกหนึ่งช่องละหนึ่งเรื่องเพื่อมาดูมา react กัน
แล้วเราเริ่มต้นที่ช่องไหนก่อนอันนี้
ช่องคลอด
A few moments later.
อันนี้เราดูช่องไหนก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูช่องของ ThaiGu ก่อน
ต้องบอกว่า ThaiGu นี่คือเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะ
เกี่ยวกับ ช่องเราเป็นช่องที่มีเอกลักษณ์นี่นะคะ เรื่องแรกของช่อง ThaiGu เราจะไปดูเรื่องผีจ้างหนัง
มาเริ่มทำงานได้เลยนะ แต่ก่อนที่คุณจะเริ่มทำงานที่นี่ คุณต้องรู้จักกฎบริษัทของเราก่อน
คนแรกมาสายใจ100
เฮ้ย
กฎของที่นี่ก็มีอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ห้ามพนักงานคุยกัน หรือส่งเสียงดังในเวลาทำงาน
เฮ้ยคนนั้นเล่นเกมอ่ะ
เล่นเกม
ฟอง
เฮ้ยรู้ได้ไง แอบเล่นเขาปะเนี่ย
โอ้ย
ทำไมนิ่งกันขนาดนี้รู้สึกหนาวแปลกๆด้วย
หนาวจริงปะเนี่ย
เด็กใหม่
หนาวจริงปะเนี่ย
ท่านประธานเรียกพบตามฉันมา
ตามฉันมา
วันแรกก็โดนแล้ว
ท่านประธานคะ พนักงานใหม่มาถึงแล้วค่ะ
ออฟฟิศดูมืดๆนะ ประหยัดไฟยังเลยออฟฟิศเนี่ย
เชิญนั่งครับ
มันเป็นงู หล่อเนาะ
ท่านประธานเป็นท่านประธานไม่สบายค่ะ
อันนี้มือหรือตีนไก่เนี่ย
ข้อที่ 2 ห้ามมองหน้าประธานบริษัท ข้อนี้เคร่งมากนะ ท่านประธานไม่ชอบให้ใครเห็นหน้า
ก็ไม่ต้องเอาหน้าให้ใครเห็น
มอง ไม่ได้ค่ะท่านประธานตาเหล่
คุณใส่อะไรไว้ที่ข้อมือ
กำไรการพูดผีอะค่ะ
ถอดออกซะ ผมไม่ชอบเห็นคนในบริษัทใส่เครื่องประดับ
ค่ะ
ถ้ามาดูซิ
ซีเรียสจังบริษัทนี้ แต่เมื่อกี้มือท่านประธานแลดูซีดๆเหมือนคนตายไงไม่รู้ คิดมากไปหรือเปล่าหรอ
ประหยัดไฟไง
ประหยัดไฟจัด อ่ะ วางไว้งี้ เรียบร้อยแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
รู้แล้วเองกับเขียนบทเอง
ลืม
แต่น่าจะเปิดไฟในออฟฟิศนะ
นี่ก็นั่งหลัง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ทำงานไม่เปิดคอมด้วยนะประหยัดไฟจัดประหยัดไฟจัด
เลี้ยวมอง
โอ๊ยเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยอะไรวะ
เหนื่อยอะไรเดินเดินขึ้นเดินลงเหนื่อยละ
2 ทุ่ม
เฮ้ยมีกด2 ทุ่มด้วยนี่หว่า
และข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากห้ามเข้าบริษัทหลัง2 ทุ่มเป็นอันขาดเข้าใจใช่ไหม
นอนน้อยเนาะบริษัทนี้ใต้ตาดำ
ใต้ตาดำเฮ้ยอะไรอ่ะมีนารูโตะด้วยเหรอ
ไป EP 3
หายตัวมาแล้วเป็นนินจาซะแล้วเป็นนินจาซะแล้ว
เสียงอะไรอ่ะไม่มีพระด้วย
เก่งเนาะไม่มีพระ
เสียงมา
เป็นงานศพเลยนะใส่ชุดดำหมดเลยเอาแล้วเอาแล้ว
แล้ว
เอาแล้วประธาน
เฮ้ย
นั่นท่านประธานนี่
คอแน่
ทำอะไรอ่ะ
สยอง
เฮ้ย
คอแน่
เฮ้ย
เด็กดูได้ปะเนี่ย เอ้าแล้วไปทำเต้นซะแล้ว
เฮ้ย จะให้คุณเข้ามาในบริษัทเวลานี้กฎก็บอกไว้แล้วนี่
รู้จักฟังกฎ
ฝ่าฝืนกฎละ
ชอบแหกกฎเนี่ย
ช่วยขอถามหน่อยนะคะ ว่าทำไมบริษัทต้องมีกฎว่าห้ามเห็นหน้าท่านประธาน แล้วก็ห้ามกลับมาหลัง2 ทุ่ม
ก็จะได้ไม่มีใครเห็นหน้าฉันเวลาที่ฉันซ้อมเต้นไง
แค่ซ้อมเต้น
สุดยอดมากเลยนะ
นี่
นี่
พี่กว่าประธานอีกนะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์แล้วคอนเทนต์จัด
เก็บไปนะ
คอนเทนต์จัด
ขนลุกเลยกลัวกันมารายการนี้มากนะ โดนเชิญมาคนแรกเลย ตาและ ไม่มี
เฮ้ยไม่มี
เลย ทำไม
อุ้ยใครอ่ะ
ก็ไม่เคยเห็นนะ
เห็นแต่ตาไหมเห็นแต่ตาไหม เมื่อกี้ดูช่องไทยกูไปแล้วต่อไปดู
ไอรีน
ก็เหลือแค่ลินเนาะไอริน
คอนเทนต์ของไอรินนี่คือเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ความรัก
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราอยากจะไปดูช่องของไอรินกันเฮ้ยแต่เบรกก่อนเราไปดูอ่ะบางคนเขายังไม่รู้จักพวกเราเลย เขารู้จักแต่พี่เจิ้นน่ะ ขอได้ไม่ดี
ก็แนะนำตัวดี ชื่อสมป้ายค่ะ อยู่แผนก marketing นะคะ
ชื่อทีมนะคะตำแหน่งโปรดิวเซอร์แล้วก็ครีเอทีฟค่ะ ไม่ต้องละข้ามไปข้ามไปเขารู้
ชื่อเวฟครับตำแหน่งตัดต่อครับ
ทำไมเธอไม่เคยโพสต์รูปหรือถ่ายรูปเกี่ยวกับเราเลยอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ชอบถ่ายลงอะไรทั้งนั้นไง น่ารำคาญว่ะ
ถ้าอยากได้คนโพสต์รูปถ่ายรูปกันมานี่ค่ะ
เบานะ
เฮ้ยอันนี้นักสำรวจ
ไม่ต้อง ยุ่ง
นี้เลยนะ
นักสำรวจ
นะฉันเห็นเธอน่ารัก
มันจะไปตกปลา
ฉันก็เลยถ่ายไว้เดี๋ยวฉันลบเดี๋ยวนี้เลย
นักสำรวจ
นักสำรวจตกปลาตกปลา
ถ่ายตอนนี้ก็ไม่หล่อพอดี
ถ่ายตัวไหนก็หล่อหมดแล้ว
เฮ้ยใจเย็นโอ้โห
แล้วเยี่ยม
ไม่รู้จะพูดอะไร อี
ถ้า
อืม
ดีถ้าเขียนบทให้เต็งได้นะเล่นแทนไอรีละ
โอ้โหลงทุนมากอะตากล้อง โอ้โห
มุมนี้ดีเนาะแสงสวยด้วย
โห ทำไมเธอถ่ายรูปสวยจังอะแล้วทำไมมันมีแต่รูปผมคนเดียวอะเรามาถ่ายรูปคู่กันปะ
เออฉันไม่ค่อยชอบถ่ายรูปอะ
โอเคงั้นมาถ่ายกับฉัน
จะมาถ่ายฉัน
ทำไมอะ
ถ่ายแบบตอนแต่งงานกันเลยได้ไหมเรา
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ต้องพูดเรา
เกรงใจครอบครัวด้วยนะ
อ่ะงอนหนึ่ง
พี่คะ
งานหนึ่ง
ช่วยแอบถ่ายรูปฉันกับผู้ชายคนนั้นหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ได้สิ เออเดี๋ยวขอถ่ายใหม่ดีกว่าเนาะ
อุ้ย
โอ้ย
นก
น
กสงสารเขานะ
EP 2จะเป็นไงวะ
แอบแซบ
นกเหรอ
แอบแซบเหมือนกัน
ไม่บอกดีกว่าไม่บอก
แอบ spoil ไปเนี่ย
ไม่พูดไม่พูด
ทีมบอกว่า
EP
EP 2
ทีมบอกว่าไม่พูดพอเปิด EP 2มันจะพูดไหมนะคะ
เราคืนดีกันนะ
ไม่ต้องไปคืนดีค่ะ
เหมือนตอนแก้วนอนกลับเลย
ก็แค่รูปหัวมีอะไรติดหัวเฉยๆเปล่า
ตกหัวหรือเปล่า
เออ
มอง
ขอบคุณมากนะคะ
สงสารไอรินอ่ะ
สงสารไหมสงสารกูนี่
อันนี้คืออะไรเรียกวินเหรอ
เรื่องนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไปฟัง
อุ้ยทำไมเขียนแบบนี้อ่ะ
เออ
เออ
ทำไมไม่ให้ลินโดนทน
โอ้
แค่ไหนดิน
ศัตรูหัวใจ
2 ปีผ่านไป
ทำไมอ่ะทำไมมันได้แต่งงานกัน
นกไอ้ทีมงาน
เธอตะกล้องคนนั้นนี่
เฮ้ยเขาใส่ชุดนี้ด้วย
เฮ้ยเขาจำได้ว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอชุดเมื่อกี้ชุดแต่งงานเมื่อกี้ทำพี่เจนก็เคยใส่ไม่ใช่หรอ
ไม่เคยใส่
พี่เจนเคยใส่พี่เจนเคยลง
ลงมาแล้วใส่พี่เคยใส่ด้วยเหรอแต่แบบทำไมแตกต่างกับ
เดี๋ยวกูเตะออกข้างนอก
โอ้โห
อะไรนะ
ไม่ได้เป็นตากล้องแล้วเหรอ
ไม่เป็นจ้าฉันเป็นคนตัดอ้อย
เออครับ เดี๋ยวขอให้คนนี้ถ่ายให้สักรูปได้ไหมครับ
อุ้ยเจ็บ
น้องคนนี้มันเด็ก
เฮ้ย
เฮ้ยก่อนดิก่อนดิ
เมื่อกี้
หนวดจิ้มลิ้มเลย
โอ้
โอ้เออ
สวยมากเลยนะ ให้เขาถ่ายสักรูปได้ไหมครับ มาดิ
เออ
เขาหนวด
ไม่เขาตัดมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
แฉอุ้ยโรแมนต์อะ
ไม่ได้ถ่ายนานฝีมือตกเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ฉันไม่ได้จับกล้องนาน
เบนเทน
ไม่หรอก
มีเบนเทนอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ
เราไงขอบคุณมากๆนะ
มีความสุขมากๆนะ
ในใจให้ซิเตะอยู่แล้ว
คุณได้รับบาดเจ็บที่มือยัง
หมอจำเป็น
หมอ
โอ้โหหมอ
หยุดเล่นกับฉันนะคะ แล้วอาชีพตากล้องของฉันล่ะคะ ก็อาจจะต้องหยุดเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่หมอพูดแบบว่าเหมือนเขาบังคับมาให้พูดอะ
หมอมันรีบแบบเหมือนหมอรอคิวต่อ
นะคะ
หมอมัน
อะไรนะคะ
เหมือนไม่ใช่ตัวมันเหมือนไม่ใช่ตัวตนเขาอ่ะเขาแบบอยู่ดีวันนึงได้มาพูดเพราะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ ให้ทุกคนไปทายนะคะว่าไอรินใส่กางเกงนี้กี่คลิปนะใน TikTok นะ
ใครทายถูกจะได้
กางเกงตัวนั้นไปให้รินซื้อกางเกงตัวใหม่
ดีใจด้วยนะ
ค่ะเขาไม่ได้แต่งกับมึงอ่ะเนาะก็ดีใจแล้ว
เขาไม่ได้แต่งกับมึงค่ะ
สรุปนกน้อยอุไรพรเฮ้เฮ้เฮ้
เข้าค้างนี่มันแค่เสียงอะ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
แต่พูดถึงนักแสดงคือเขาก็แสดงดีนะ
พัน
ใช่แน่นอนเดี๋ยว
ไอรีนไม่ได้เลย
ช่องคือชื่อไอรีนแต่ว่าใจมึงมีแต่
พัน
เนี่ยพูดไป
พูดไปจะร้องไห้เขาไปแล้ว นกเหมือนกันนะ
ชอบพระเอกก็ถ้าเปลี่ยนนางเอกได้ก็อยากเปลี่ยนตัวเองเล่นกับ
เตี้ยมากบอกเลยเตี้ยมาก
วิฟ้าอะ
รักแฟงนะ
โอ้โห
ก็จบไปที่เรียบร้อยนะคะกับการ reaction ของช่อง ThaiGu นะคะฝากติดตามด้วยกด subscribe แล้วก็ติดตามรายการ reaction สัปดาห์หน้ามีปะหรือว่ารายการนี้จะโดนแบบเปิดแล้วก็ปิดตัว
สัปดาห์หน้านะคะ มีใครจะมา reaction นะคะ รอชมกันได้เลย
TikTok ของ
ไอรินไทกูนะคะ
และ
ไทกูค่ะ
ไทกูมี
ไทกูมีเดีย
ไทกูมีเดีย
ติดตามได้ที่ไหน
ซีไทกู
ก็เป็นฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็รายการนี้ติดตามได้ที่ไหน
รายการนี้นะคะติดตาม reaction ได้ที่ช่อง YouTube ของ
ThaiGuOfficial
ก็วันนี้จบไปแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยทุกช่องทางนะคะ ทั้ง TikTok และก็ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ก็วันนี้ก็พ่อเสนอคำว่าบาย
เพราะอะไรนะ
แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกับรายการ Reaction บ๊ายบาย
ไปออกไปเลยไป
ดูต่อเลย